รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
มอบความรู้สึกแบบใหม่ให้ฟัน ด้วยยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ ใหม่สูตร Ever Fresh
น้ำดื่มแกรนด์ เอเอสเอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการเข้าท่านะคะจะเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ทางททบห้าแห่งนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะหากพูดถึงจังหวัดสมุทรสาครนะคะหลายๆท่านเนี่ยคงจะนึกถึงเพลงท่าฉลอมตลาดนาเกลือนะคะหรือว่าตลาดอาหารทะเลอย่างมหาชัยรวมถึงอุทยานประวัติศาสตร์พันท้ายนรสิงห์นะคะซึ่งในวันนี้นะคะจังหวัดสมุทรสาครเขาได้เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่ถึงสามเส้นทางด้วยกันนะคะนั่นก็คือเส้นทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตรวมไปถึงเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วยนะคะ จังหวัดมีโครงการพัฒนาเส้นทางและแหล่งท่องเที่ยวกิจกรรมขับเคลื่อนหมู่บ้านท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากจึงได้เปิดสามเส้นทางใหม่คือเส้นทางประวัติศาสตร์เส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมวิถีชีวิตและเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิถีชีวิตรวมทั้งหมดแล้วสิบห้าหมู่บ้านเส้นทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์มีห้าหมู่บ้านคือหมู่บ้านโคกขามหมู่บ้านสันดาบหมู่บ้านชายทะเลหมู่บ้านชายทะเลรางจันทร์หมู่บ้านสหกรณ์หนึ่ง ซึ่งทั้งห้าหมู่บ้านอยู่ริมชายฝั่งทะเลใกล้กรุงเทพมหานครมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่มีเสน่ห์ทางวิถีประวัติศาสตร์วิถีชีวิตชาวเลและร้านอาหารทะเลของสดราคาไม่แพงเดินทางจากกรุงเทพใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมง หมู่บ้านสันดาบเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์ตั้งบริเวณคลองโคกคามตำบลพันท้ายนรสิงห์มีจุดเช็คอินตลาดริมคลองพ่อพันท้ายนรสิงห์ชิมช็อปแชร์แบบย้อนยุคกิจกรรมเวิร์กช็อปสินค้าชุมชน หมู่บ้านโคกคามวัดโคกคามตำบลบ้านเกราะมีวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาเก็บวัตถุโบราณที่เกี่ยวพันกับพันท้ายนรสิงห์หลายทางอาทิชิ้นส่วนของเรือพระที่นั่งเอกชัยศาลเพียงตาของเดิมหลวงพ่อสำริดพระพุทธสิหิงค์ หมู่บ้านชายทะเลสะพานแดงจุดชมวิวปาโลมาพระอาทิตย์ตกดินมีสะพานไม้แดงทอดยาวขนานชายทะเลเจ็ดร้อยเมตรและมีศาลาพระกลางน้ำ หมู่บ้านสหกรณ์ชิวนาเกลือ ลองสปาเกลือเป็นเส้นทางท่องเที่ยวซึ่งเป็นอู่เกลือใหญ่ของประเทศไทยที่เที่ยวอินเทรนด์นาเกลือพื้นใหญ่ขาวสะอาดตานอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ทางเกษตรการทำสบู่จากเกลือการทำสปาเกลือ
ท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมอยู่ที่หมู่ที่สี่บ้านรางจันทร์ตำบลนาโคกนะ อันที่เห็นอยู่นี่เหมือนเป็นวิธีดั้งเดิมของชาวเลที่นี่เลย ก็จะใช้ครกกระสากแบบนี้ฮะในการตำกะปิที่เห็นอยู่นี้เป็นเคย แล้วก็พูดง่ายๆว่ากะปิที่รางจันทร์เนี่ยถือว่ามีชื่อเสียงอย่างมาก การมีวัตถุดิบที่ดีเนี่ยย่อมนำไปสู่การเป็นน้ำพริกที่ดี บอกได้เลยว่าเนี่ยเป็นน้ำพริกที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
<laughs> จริงไหมผู้ใหญ่
ใช่ ค่ะ ท่านจะพูดว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าของกะปิของเราเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้ธรรมดา มีอย.ด้วยนะคะ แล้วก็มีจี
อืม
เอ พี ด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเราก็มีฮาลาลด้วยนะคะ ด้วยเครื่องหมายต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็เลยจะต้องปรับเปลี่ยนไป ทุกอย่างก็จะต้องให้ดูเป็น standard นะคะ เราก็เลยต้องยกเอากิจกรรมอันเนี้ยที่มันจะสูญหายไปแล้วเนี่ยมาเป็นให้กับนักท่องเที่ยวค่ะเป็นชุมชนท่องเที่ยว
พูดง่ายๆว่าอยากจะมาทดลองทดลองตำแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาเอง
ค่ะใช่
<laughs> ปัจจุบันเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยหายากแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
พบได้ที่รางจันทร์นั่นเองแล้วก็เหมือนกับเป็นการเวิร์กช็อปไปในตัว ทดลองดูที่ว่ากะปิฝีมือเราน้ำพริกฝีมือเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้แกงส้มใบชะคราม อันนี้ผักขมผมปูทะเล ส่วนอันนี้กุ้งผัดกะปิ ก็คือกะปิที่ผมตำเมื่อสักครู่นี้ <laughs> ส่วนอันนี้โอ้โหเห็นแล้วน่าน่าทานมากเลย ก็คือปูดองฮะปูดอง อดพูดถึงไม่ได้ก็คืออย่างอย่างเนี้ยเป็นผ้ามัดย้อม อันนี้จากธรรมชาติเลย อันนี้จากต้นตะบูน
ค่ะกับเปลือกโกงกาง เนี่ยค่ะนี่ก็คือเป็นฝีมืออีกของคนในชุมชนของเรานะคะ คือเราอะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาทำทำผ้ามัดย้อมโดยเราใช้เป็นสีธรรมชาตินะคะ โดยต้นกระบูนและก็เปลือกโกงกางนะคะ
พูดง่ายๆว่าเหมือนกับนักท่องเที่ยวนี่สามารถมาทดลองทำเองด้วยตนเองได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะไม่มีจำหน่ายนะคะ นี่คือไฮไลท์ของหมู่บ้านเรา ก็คือคนมาต้องได้ต้องมาทำเองกับมือ
พูดง่ายๆมาที่บ้านชายทะเลรางจันทร์เนี่ยทดลองทำด้วยมือตนเองนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ทำมือตนเองแล้วก็กลับบ้าน
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสินค้า เอ่อถ้าเป็นผ้ามัดย้อมนี่ก็เป็นผ้าผืนเดียวในโลกที่ทำจากมือเราเพราะฉะนั้นไม่มาก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะเส้นทางท่องเที่ยวที่นำเสนอไปวันนี้มีเพียงแค่ห้าเส้นทางเท่านั้นนะคะยังมีอีกสองเส้นทางที่น่าสนใจนั่นก็คือการท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมวิถีชีวิตรวมไปถึงเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่พลาดไม่ได้นะคะสัปดาห์หน้ามาติดตามกับสองเส้นทางที่น่าสนใจกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครกันต่อนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการเข้าท่าแล้วนะคะเจอเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ